สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง KruJumpa channel ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูด้วยค่ะ ได้ข่าวว่ามาติดตามครูด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกันใน อี พี ที่สามนะคะกับรายการ papabarbie ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามช่อง KruJumpa channel นะคะ ก็ห่างหายไปนานเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาทำด้วย งานภาระหน้าที่ต่างๆนะคะ ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงค่ะ มีเสียง S ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะก็มาพบกับ KruJumpa อีกแล้วนะคะ แน่นอนว่ารายการ papabarbie วันนี้นะคะ ก็ต้องพาทุกคนมาดูตุ๊กตาบาร์บี้กันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพามาดูอะไรกันก็ไปดูกันเลยสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ ที่ ปาปานะคะจะพาทุกคนค่ะมาพบกับตุ๊กตาบาร์บี้นะคะของจำปาทั้งหมดเลย ตอนนี้นะคะจำปาก็มีตุ๊กตาบาร์บี้ประมาณ สองร้อย กว่าตัวแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกค่ะ เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ ที่จะพาทุกคนเนี่ยมาชมตุ๊กตาบาร์บี้ของปาปาเองค่ะ รวมถึงเด็กๆแฟนคลับทุกคนนะคะที่อยากเห็นมีหลายคนเรียกร้องเข้ามาค่ะว่าอยากเห็นตุ๊กตาของ KruJumpa จัง อยากเห็นตุ๊กตาว่า KruJumpa มีเยอะไหม วันนี้ได้มาพบกันแน่นอนค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวจำปาเนี่ยจะพาทุกคนมาดูน้องๆในตู้ก่อนค่ะ โดยในตู้นี้นะคะจำปาก็คือจะคัดแยกจะเป็นน้องๆที่เอ่อเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่ามีราคาแพงนิดนึงค่ะ ก็จะอยู่ในตู้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องออกมากันค่ะ นี่เลยนะคะ อ่ะ เราจะหยิบน้องออกมานะคะ ให้ทุกคนได้ดูกัน มีตัว figure ด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจำปาจะพาทุกคนมาชม figure ของจำปานะคะ วันนี้เดี๋ยวพามาดูน้องๆก่อนนะคะ เราจะหยิบออกมาออกมา สำหรับตุ๊กตาในตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตาที่มีราคาสูงที่จำปาบอกไปนะคะ แถวบนเนี่ยก็จะเป็นน้องๆวินเทจค่ะ ก็จะเป็นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ก็จะเป็นวินเทจเจ้าหญิงต่างๆนะคะ รวมถึงมี figure นะคะ เป็น figure เจ้าหญิงค่ะ เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ ต่อมาค่ะในชั้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะคะ มาถึงปี สองพัน แล้วก็ สองพัน ล่าสุดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงนะคะต่างๆ มีบาร์บี้โรงเรียนเจ้าหญิงนะคะ มีเจ้าหญิง เอ่อ หญิงสาวผู้ยากไร้นะคะ เอ่อ มีเจ้าหญิงนัทแครกเกอร์นะคะ ราพันเซล แล้วก็มีแอรีนาด้วยนะคะ แล้วก็มีเจ้าชาย รวมถึงมีงานกล่องค่ะ งานกล่องอันนี้นะคะ ก็มีหลากหลายเลยค่ะ มีทั้งของ Snow White นะคะ แล้วก็มีเป็นเจ้าหญิงคริสต์มาสนะคะ ถ้าแยกง่ายๆนะคะ ก็คือชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น Barbie Vintage นั่นเองค่ะ พอชั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็น Collection Barbie นะคะ เป็น Princess Barbie นั่นเองค่ะ พอมาชั้นที่สามค่ะ ก็ยังเป็น Princess Barbie อยู่นะคะ ก็จะมี Barbie จากหลากหลายเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Barbie Fashion นะคะ Barbie เริงระบำ หรือเป็น Barbie จากเรื่องโรงเรียนเจ้าหญิงนะคะ ที่ได้พูดไป แล้วก็มีสามทหารเสือค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Princess Collection ของจำปาเองค่ะ ต่อมาค่ะ มาดูกันที่นอกตู้กันบ้าง อันนี้นะคะก็จะเป็นลิ้นชักค่ะ เรียกได้ว่าอยู่ข้างใต้ตู้นะคะ ก็จะมีตุ๊กตาค่ะ อีกชุดหนึ่งค่ะ ที่จะเป็นแก๊งของในวัยเด็กนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาบาร์บี้ในวัยเด็กนี่เลยค่ะ เจ้าหญิงนะคะ เอ่อ เรื่องนี้นะจำปาจำไม่ได้ Frozen นั่นเองค่ะ แล้วก็มีชุดต่างๆค่ะ มีน้องๆนะคะ อยู่ในนี้ แล้วก็มีวินเทจอยู่ด้วยค่ะ จะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ที่จำปาไม่ได้นำน้องขึ้นมาไว้บนตู้นะคะ ก็จะนำน้องมาอยู่ในลิ้นชักค่ะ ก็มีชุดเนตรนารีด้วย ก็จะเป็นคอลเลกชันประมาณนี้ค่ะ ต่อมาที่ตั้งโชว์นะคะ ก็จะเป็นแก๊งของ เอ่อ ดิสนีย์ค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์เจ้าหญิง อันนี้ก็จะเป็นพวกรองเท้านะคะ เป็นกิ๊บติดผม เป็นสร้อยคอ เป็นมงกุฎค่ะ ก็จะใส่กล่องแบบนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นชุดนะคะต่างๆ แล้วก็มีน้องอย่างอื่นที่ไม่ใช่บาร์บี้ด้วยค่ะ อันนี้จำปาจำไม่ได้ว่าน้องเป็นรุ่นไหนนะคะ ถ้าใครรู้เนี่ยคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ จำไม่ได้ว่ารุ่นไหนนะคะ ก็จะอยู่ในลิ้นชักชั้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาชั้นที่สองค่ะ ก็จะมีพวกชุด แล้วก็เป็นคอลเลกชันของไทยนะคะ ไทยสไตล์ ก็คือจำปาต้องบอกว่าเห็นชุดที่ไหนคือซื้อหมด แล้วก็จะเป็นแก๊งนางฟ้าค่ะ นี่เลยเป็นน้องๆแก๊งนางฟ้านะคะ รวมถึงน้องๆวินเทจค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจำปาเนี่ยเป็นคนชอบบาร์บี้วินเทจมาก ก็จะซื้อน้องมาเยอะมากค่ะ ก็ซื้อซื้อซื้อแล้วก็นำน้องมาเก็บไว้ในช่องนะคะ ในช่องเก็บของนะคะ ในการเนี่ยเราก็ต้องระวังดีๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวน้องเนี่ยจะถลอก ดังนั้นจำปาก็จะระวังเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นของชุดค่ะ ชุดน้องมีชุดชุดทุกแบบค่ะ เจ้าหญิงบ้าง เป็นคริสต์มาสบ้าง เป็นแขนยาวกางเกงนะคะ หรือว่ามีเสื้อบ้างนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นตุ๊กตาที่ตั้งโชว์ด้านนอกนะคะ ตั้งโชว์ด้านนอก ด้านนอกเนี่ยจำปาก็จะเลือกตัวที่จำปาชอบที่สุดนะคะ ก็จะเอาน้องๆเนี่ยมาโชว์ไว้ด้านนอก เพราะว่าเราชอบไง เราก็อยากทำงานแล้วก็ชื่นชม อันนี้ก็จะเป็นแบดค่ะ แบดเนี่ยจำปาเพิ่งสะสมน้องมาแค่เพิ่ง เพิ่งเริ่มค่ะ เพราะว่าเพิ่งรู้ตัวว่าน้องแบดก็น่ารักเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถรถนะคะ รถของน้องบาร์บี้นะคะ แล้วก็มีน้องๆนางเงือก มีตัว figure ดิสนีย์ต่างๆค่ะ แล้วก็มีน้องๆที่อยู่ในกล่องด้วยนะคะ ที่ไม่ได้แกะมา เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยจะต้องทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูแล้วค่ะ ก็จะเป็นน้องแอเรียลนะคะ น้องวินเทจ แล้วก็น้องแอรีนานะคะ มีนางฟ้าด้วย อันนี้จากเรื่องอะไรนะคะ น้องหงส์อะค่ะ เป็นนางฟ้าใช่ไหม อ่ะ ถ้าจำปาพูดชื่อผิดยังไงบอกได้นะคะ แล้วก็มีน้องๆเริงระบำ อันนี้เป็นบาร์บี้โยคะค่ะ ก็จะตั้งโชว์น้องๆแบบนี้เลยค่ะ ในการจัดเก็บปัดฝุ่นต่างๆก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงค่ะ ก็จะตั้งโชว์น้องๆนะคะ ให้อยู่รวมๆกัน อันนี้ก็เป็นที่อยู่ในกล่องด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นน้องๆที่จำปาชอบค่ะ เพราะว่าอยากทำงานไปด้วย แล้วก็หันไปมองแล้วก็ยังอยู่ อ่ะ อันนี้เป็นแก๊งซินเดอเรลล่านะคะ เป็นดิสนีย์ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแก๊งผู้ชายวินเทจนะคะ นี่ซินเดอเรลล่า ผู้ชายวินเทจนะคะ นางเงือก แก๊งนางเงือกค่ะ และเป็นโยคะ จำปาก็จะให้น้องๆอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงหน้าต่างของจำปาเลยในห้อง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนกับการเปิดกรุตุ๊กตาบาร์บี้สองร้อย กว่าตัวของจำปาใน อี พี นี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเยอะแบบเยอะมากๆ คือก็ซื้อมาเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆ จนมาพบว่า เอ๊ะ
Wow!
นี่เรามีเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วก็มาดูค่ะว่าเยอะจริงๆด้วยนะคะ ก็ประมาณนับประมาณ สองร้อย กว่าตัวค่ะ ก็เกือบ สามร้อย กว่าตัวแล้ว ถ้าใครอยากให้ปาปาเนี่ยสะสมต่อไปก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้จำปาด้วยค่ะ หรือถ้าใครบอกว่าเยอะแล้วพอก่อนนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้ค่ะว่าเยอะแล้วพอก่อนนะคะ ก็หยุดพักก่อนอะไรอย่างนี้เนาะหรือใครอยากจะดูตุ๊กตาบาร์บี้ตัวไหนของจำปาเพิ่มเติมแบบอยากจะให้รีวิวนะคะ โดยเฉพาะตัวนู้นตัวนี้นะคะ อยากได้ตัวไหนเรื่องไหนเนี่ยก็บอกได้ หรืออยากให้ทำปาจำปาเนี่ยทำคอนเทนต์แบบไหนนะคะ ก็สามารถพิมพ์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะคะ ถ้า อี พี ถัดไปเนี่ยมีเรื่องราวอะไรก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคอยติดตามด้วยนะคะ วันนี้ KruJumpa ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง KruJumpa Channel ด้วยนะคะ กับรายการ papabarbie วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ